สวัสดีครับ วันนี้มาดู อาการเสียของปรินเตอร์ Canon MP สองแปดเจ็ด นะครับ รุ่นยอดนิยมกำลังจะเลิกผลิตแล้ว ตอนนี้กำลังจะโดนแทนด้วยรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นแท้งจากโรงงานนะครับ อาการที่พบของเครื่องตัวนี้คือ เปิดไม่ติด จริงๆแล้วเปิดติดแต่ว่าดับคืนนะครับ เดี๋ยวลองดู จะมีไฟเข้านิดนึงแล้วดับ ครับ นะฮะ ไฟเข้าแป๊บเดียวแล้วดับเลย ตัดดับเลย สังเกตจะมีเสียงของ สแกนนะครับ ดังขึ้นมา เครื่องนี้ผมรื้อ ออกหมดแล้วนะครับ รื้อแต่ว่าประกอบเข้ากันเพื่อให้ดูง่าย ต่อการ เช็คอาการนะครับ ตอนนี้ รื้อเรียบร้อย ด้าน อาการที่พบเนี่ยคือ บ่อยๆเนี่ยคือมอเตอร์มีปัญหาครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่ามอเตอร์มีปัญหาฮะบางครั้งก็ต้องลองหาบอร์ดอื่นมาเปลี่ยนดูก่อน แต่ถ้าไม่มีก็ ก็ลองวิเคราะห์อาการดูนะครับ อันนี้ผมถอดฝาด้านข้างออกแล้วนะครับ ฝาด้านข้างจะเป็นตัวนี้ครับปิด ประมาณนี้ครับ ปิดด้านข้างเอาไว้ ปิดด้านข้างของเครื่องเอาไว้ฮะอันนี้แกะน็อตจากด้านหลังแล้วก็ถอดออกแล้ว ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเสีย ผม ไปลองถอด สายนะครับ ที่อยู่ด้านข้างที่เราเปิดฝาออกจะเจอเมนบอร์ดนะครับ อันนี้คือเมนบอร์ด นะฮะ สายตัวล่างตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะลองถอดออก นะครับ อ่า นี่นะครับ เมื่อถอดสายแล้ว ลองมาเปิดเครื่องดูใหม่นะครับ ติดนะครับ ขึ้น error P ศูนย์ สาม แทนนะครับ อันนี้ติดแล้วนะครับ ไม่ดับแล้ว นี่ลองต่อเข้าไปปิดเครื่องก่อน ลองต่อเข้าไปคืนนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ผมต่อสายเข้าไปคืน เป็นซ็อกเก็ตนะครับ เสียบเข้าไปคืน อ่าเรากลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อาการเดิมก็คือเครื่องไม่หมุนเลย ดับไปเลยทันที เปิดติดขึ้นมาแป๊บเดียวดับ นะฮะ ทีนี้ ลองไล่สายดูนะครับจากจุด ด้านล่าง สังเกตดูว่าสายนะครับถ้าไล่มาจากด้านหลังจะอ้อมมา มาลงที่มอเตอร์ตัวนี้ นะฮะมอเตอร์ด้านข้างเครื่อง อันนี้ก็ทำให้เราวิเคราะห์ได้ว่า อาการที่พบเนี่ยน่าจะเกิดจากมอเตอร์มีปัญหา นะครับถ้าเปลี่ยนบอร์ดแล้วนะไม่หายนะลองเปลี่ยนมอเตอร์ดูนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะโดนบังด้วย อันนี้นะพลาสติกจะถอดจะมองไม่เห็นนะ แกะออกดูแกะพลาสติกออกมาถอดน็อตออก จะเจอมอเตอร์ อันนี้นะครับตัวมอเตอร์ อันนี้ผมถอดออกมา จากจากเครื่องอื่นเพื่อมา test จะมีขั้วสำหรับบัตรกรีสองสองจุด แล้วก็เฟืองอีกด้านหนึ่งน็อตสองตัวยึดไว้ น็อตสองตัวยึดไว้ด้านข้างนอกนะฮะ นะฮะ วางประมาณการวางจำนวนตำแหน่งนี้ สำหรับใครที่อยากจะลองถอดเปลี่ยนดูเองก็ไม่ยากนะครับรุ่นนี้มีมีคน ถอดให้ดูหลายเครื่องนะครับแต่ผมไม่ได้ถอดให้ดู ก็ลองไปแกะดูนะครับคิดว่าไม่ยาก สำหรับช่าง แต่กับลูกค้าอาจจะ ยากหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีเวลาว่างก็นั่งลองนั่งแกะดู ตอนนี้เปิดไม่ติดนะครับลองดูอีกครั้งหนึ่งสุดท้าย ถอดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ P ศูนย์ สาม ลองไปทำกันดูนะครับอาการนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ